วชิรวิทย์จิตอาสา
ครับ ครับสวัสดีครับผมวรทัศน์บุญโคตรผู้อำนวยการโรงเรียนวชิรวิทย์เชียงใหม่ถึงกิจกรรม จิตอาสาแต่งหน้าร่างผู้ไร้วิญญาณเนี่ย โรงเรียนวชิรวิทย์เชียงใหม่ดำเนินการมาเป็นเวลาเจ็ดปีโดยเป็นแนวคิดของท่านรองกฤษจันทวงศ์รองรองผู้อำนวยการ ฝ่ายกิจการนักเรียนกิจกรรมที่เหนือความคาดหมายเหนือชั้นและคิดว่าคง มีน้อยมากในประเทศไทยที่ เยาวชนหรือนักเรียนเนี่ย มีจิตอาสาในการแต่งหน้าร่างผู้ไร้วิญญาณ ผมมีความรู้สึกชื่นชมแล้วก็ Amazing มากๆเลยแม้แต่ผู้ใหญ่บางคนยังไม่กล้าชีวิตเชียงใหม่ของเรา บนพื้นฐาน Center of Excellence ยังคงส่งเสริมและสนับสนุนโครงการจิตอาสา เพื่อสังคมโดยไม่หวังผลตอบแทนตลอดไป ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมอาจารย์กฤษจันทวงศ์นะครับ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักเรียนโรงเรียนวชิรวิทย์เชียงใหม่นะครับเรื่องของกิจกรรมจิตอาสาของชมรมวชิรวิทย์จิตอาสาแต่งหน้าร่างผู้ไร้วิญญาณนะครับเราทำมาประมาณเจ็ดปีแล้วนะครับซึ่งก็มีเด็กๆที่มีความกล้าและมีความมั่นใจที่ทำกิจกรรมนี้ร่วมกันกับทางครูนะครับอยากให้เด็กได้เรียนรู้เรื่องของการให้โดยไม่หวังผลตอบแทนนะครับให้เด็กๆเนี่ยมีความพร้อมในการเตรียมตัวเองเข้าสู่การประกอบวิชาชีพเช่นแพทย์ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเหตุผลหนึ่งที่เราได้ทำกันมาตลอดเจ็ดปีนี้ก็ต้องขอชื่นชมเด็กๆนะครับแต่รุ่นแรกในรุ่นที่หนึ่งเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณทางโรงเรียนทางท่านผู้อำนวยการที่ให้ความอนุเคราะห์ให้คำแนะนำในการปฏิบัติกิจกรรมดีๆอย่างนี้มาตลอดแล้วเราก็จะทำต่อๆไปนะครับเชื่อว่าไม่ว่าจะดีจนรวยหรือว่าก็ตามแต่สุดท้ายชีวิตก็ต้องมาอยู่ที่จุดนี้ทุกคนอันนั้นเรียนรู้ไปด้วยกันกับเรื่องความปลงครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงโรงพยาบาลนครพิงค์กันแล้วนะคะ ส่วนอันนี้เป็นอุปกรณ์แต่งหน้าผู้ล่วงลับไปแล้วนะคะ
เป็นอุปกรณ์เครื่องแต่งหน้าที่ผู้ปกครองบริจาคให้กับโรงเรียนค่ะ ช่วยสนับสนุนกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ คุชชั่นรองพื้นแล้วก็ blush on ลิปสติกค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้ำอิมนะคะ มาจากโรงเรียนวชิรวิทย์เชียงใหม่ค่ะ
อันนี้เป็นครั้งแรกของหนูหรือเปล่า
ครูเขาชวนมาบอกว่าแบบเออสนใจมาไหมมีแบบเออกิจกรรมไปแต่งหน้าศพแบบนี้ หนูก็แบบเอออยากลองทำดู หนูก็เลยลองดูค่ะ หนูอยากทำอะไรเพื่อส่วนรวมบ้างค่ะ แล้วก็ฝึกประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ เป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อน้องตาต้าครับ ไปทุกรอบเลยครับตั้งแต่ม สี่ ครับจนกระทั่งตอนนี้อยู่ม ห้า แล้วครับอย่างแรกเลยครับต้องเตรียมสภาพจิตใจก่อนครับ ถ้า พอไปถึงแล้ว รู้สึกว่าไม่ไหวก็ไม่ควรเข้าไปครับ เป็นจิตอาสาและอยากช่วยคนที่ จากไปด้วยครับ เพราะในอนาคตก็จะไปเส้นทางนี้เหมือนกันครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อขนมผิงจากโรงเรียนวชิรวิทย์ค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็กลัวนิดนึงค่ะ ให้เกียรติเขาเป็นการแต่งหน้าครั้งสุดท้ายให้ครอบครัวเขาสบายใจค่ะ
ชื่อโอเชียนมาจากโรงเรียนวชิรวิทย์เชียงใหม่
สวัสดีครับ ชื่อกรณ์ครับ มาจากวชิรวิทย์เหมือนกัน อันนี้น่าจะเป็นครั้งที่สามแล้วครับ
ครั้งแรกค่ะ
เป็นเกียรติมากครับที่ได้มาเข้าร่วมกิจกรรมนี้อีกรอบหนึ่งครับ มันก็ไม่ใช่แต่งหน้าอย่างเดียวครับ ก็ต้องจัดจัดร่างเขาให้ดูสมบูรณ์ที่สุด แต่งกายให้เขาให้เรียบร้อยครับ ก่อนที่ญาติเขาจะมารับครับ
สวัสดีค่ะ
ไปทำให้เขาเป็นช่วงเวลาสุดท้ายก็ให้เขาแบบมีในสภาพที่ดีขึ้น ครอบครัวเขาก็แบบ happy เหมือนกันค่ะ
กิจกรรมนี้ก็สนุกดีค่ะ เป็นการแต่งหน้าให้กับคนที่เป็นครั้งสุดท้ายของเขาค่ะ
จัดกิจกรรมแบบนี้ให้รุ่นน้องรุ่นต่อๆไป สามารถมาทำกิจกรรม แล้วก็เรียนรู้หรือว่าค้นหาตัวเองได้ค่ะ
นำไปเก็บพอร์ตในเรื่องของด้านฝ่ายสุขภาพได้ค่ะ
ครับสำหรับการปฏิบัติกิจกรรมเนี่ยก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าทุกๆคนที่จะไปนั้นก็จะต้องมีขั้นตอนในการขออนุญาตจากผู้ปกครองโรงเรียนถือเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับโดยทุกสิ่งทุกอย่างนั้นปฏิบัติบนพื้นฐานระเบียบที่ถูกต้องของหน่วยงานนั้นๆอย่างเคร่งครัดครับผม
ดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้มาช่วยในกิจกรรมแต่งหน้าศพในครั้งนี้ค่ะ